เพิ่นพามาลุยสวนโดยตรงเลยนะคะ เบิ่งผู้สาวตกใจตะไคร้หมู่เจ้า
ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อจ้า
สวนนะคะ เบิ่ง เบิ่งเอาโลด นี่แหละ เพิ่นปลูกผัก งามคักงามแน่ ต้นหลีกนะคะ ที่เหลียวเห็นนี่ มันบ่แม่นต้นอย่างอื่นเด้อ ต้นหลีกคักๆ มาเบิ่งเจ้าของเพิ่นพามาหลกนี่ <laughs> บ่แม่นหญ้าเด้อหมู่เจ้า เบิ่งฮากผักชี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เบิ่ง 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 เบิ่ง
ทุกคน
เพิ่นพามาหลกแล้วบาดนี้พี่ทิพย์นะคะ ชื่อพี่ทิพย์เนาะ
จ้า พี่ทิพย์จ้า
สวนพี่ทิพย์โดยตรงนะคะ อยู่หม่องใดเนาะพี่ทิพย์บอกเพิ่นแน่นี่
เอาตู้หนาวค่ะ เบลเยียมนะคะ
นี่แหละผู้ใดสนใจนะคะ มาจัดการเลยหมู่เจ้า ผักสดๆ งามอีหลี จ้า ข้อยเหลียวเบิ่งเมื่อกี้ข้อยป๊าด มันผักหรือใบอีหยังสักอย่าง โพดโพนะคะ เบิ่ง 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 แพนขึ้นให้เบิ่งนี่หมู่เจ้า แต่ขนาดข้างนอกนะเนี่ย นั่นมันกะหล่ำบ่พี่หรืออีหยังนั่นน่ะ
นี่ไอ้บรอกโคลี แล้วก็กะหล่ำไอ้ดอก แล้วก็ไอ้แปร ด้วยแล้วก็ต้นกระเทียม
ปาดโท ปาดโท หมากแตงหมากโม่ค่ะ
อันนี้เบิ่งนี่เหียงนี่ ง่ายคักบ่
งาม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 
จ้ะ อันทางบน
เดี๋ยว เดี๋ยว ข่อยสิพาจุมเจ้านั่งยองๆ กันบาดนี้ <laughs> นั่งยองๆ เบิ่งป่าตะไคร้หมู่เจ้าบาดนี้นะ ทางเบลเยียมมีป่าตะไคร้จังซี่เด้อหมู่เจ้า <laughs> ทางบ้านเฮาบ่ได้ปลูกจังซี่นะ ปลูกไว้ตามฮั้วตามสวนแล้วก็แล้วนะคะ จ้ะ แต่ทางนี้ต้องเอาเข้าฮ่มอย่างดีเด้อหมู่เจ้าเด้อ บ่คือซั่นมันสำลักน้ำตายนะคะ เบ้ย คักคักคัก เฮ็ดมาโดนจักปีแล้วพี่ทิพย์จ๋า
ปีนี้ที่จริงแล้วพี่ทิพย์ก็ทดลองมาหลายปีแล้วล่ะ แต่ว่าแฮง ถ้าว่าเฮ็ดอันนี้ก็เฮาก็ 5 ปี 6 ปีแล้วล่ะ
แม่นบ่ค่ะ จ้า เออ ข้อยละสะออนผัก มีแต่ลำงามๆ หมู่เจ้านี่คือมีแต่ฮากอีหลี ข้อยปลูกอยู่เฮือนนี่ ฮากบ่ต้อง บ่ฮอดจอมก้อยเลยหมู่เจ้า ส่ำเส้นผักนี่
ค่ะ
โอ้โห
ดินมันดี มันมักดินพุยๆ
ดินนี่เฮาต้องผสมเองบ่ หรือสั่งเพิ่นโดยพิเศษพี่
บ่ ดินหมู่นี้ดินอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าเฮาก็มีปุ๋ยขี้งัวขี้หยังใส่ทุกปี แล้วก็ไถโคนให้มันดีๆ ให้มันพุยๆ อย่าให้ดินมันแน่น ถ้าดินมันแน่นแล้วมันอันนี้ยาก รากมันแทงไปยากจ้ะ
เออ นี่ล่ะคือ เนาะ สำหรับคนเฮ็ดสวนโดยตรงนะคะ เคล็ดลับของเพิ่นก็บอกไว้พร้อมนะคะ จ้ะ นี่เฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่นี่
เฮ็ดเป็นคู่เป็น
อันตรงนี้บ่ทันได้มีหยังแม่นบ่คะนี่ อันเป็นคู่ตรงนี้
อันนั้นว่าสิปลูกแล้วมันปลูกบ่ทัน มันหลายคักหลายงาน
<laughs> เอาเวลาใดนอนพี่
โอ้ย เมื่อคืนนี่ฮอดตี 2 ก็ยังวะ
เมื่อคืนตี 2 นอน
มันบ่มีเวลา เฮาต้องเตรียมของ แม่ค้ามารับของหลายจ้ะ
อ๋อ
โทรศัพท์ก็บ่ได้รับ เห็นบ่ บ่มีเวลาจ้ะ มันได้ดี
เสียงม่วนๆ ดอกโทรศัพท์เหน็บบักแอวนะคะ แต่ว่าให้บักแอวรับซะก่อน <laughs> คักคักคัก โอ้ย นี่ล่ะงานสวนนะคะหมู่เจ้า
สวนงาน
แม่น แม่นรายได้ก็ดีอยู่แม่นบ่จ้านี่
ก็พออันนี้ค่ะ แต่ว่าเฮาการลงทุนเฮาก็หลายเนาะ จ้า แต่พอไปพอมา พอเฮาได้มีแฮงใจแน่น้อยนึง
มันดีอย่างหนึ่งก็คือ จ้า ธุรกิจของเจ้าของแม่นบ่พี่
จ้า มันเป็นของเจ้าของ มันลงทุนหลาย เฮามาลงทุนอันนี้ มันแต่กี้เฮาก็ปลูกสตรอเบอรี่เนาะ
จ้า
จ้า ตอนนี้เฮามาเปลี่ยนเป็นผักไทย มันก็พร้อมแล้ว อุปกรณ์เนี่ยมันก็พร้อม เพราะว่าเฮา
โอ้ มีหน้าแล้วเนาะ มันเป็นแถว เป็นแถวเลย เพราะว่า
จ้า
สตรอเบอรี่ทั้งนี้เขาก็ปลูกกัน ใส่
โรงค่ะ
สูตรน้ำเลย อ่าฮะ
ปลูกในโรงที่ว่าเฮาปลูกผักปีนี้ล่ะจ้ะ
เบิ่งโรงนะคะหมู่เจ้า เบิ่งโรง <laughs> เบิ่งโรงที่เพิ่นเว้าเนาะ โรงเรือนเนี่ยนะคะ ความยาวบ่ต้องถามถึง อยู่ระหว่าง <laughs> จักเมตร ฮอดจักเมตรหมู่เจ้าเอ้ย พุ้นน่ะ เห็นโตซ้ำ เห็นคนอีกผู้หนึ่งน่ะ โตซ้ำมดนี่ล่ะตอนนี้ พุ้นอยู่ในท้ายพุ้นน่ะหมู่เจ้า จักเฮ็ดหยังดอกงอๆ งอๆ อยู่พุ้นอันนี้ก็ดี
คุณตา คุณตาเราเฮ็ดนี่ล่ะ ผักเราปลูก
ป๊าด งาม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 คักงามแน่เนาะ
ไปทางพุ้นก็สิมีอีกหลายหลายอย่างจ้ะ
เดี๋ยวมาโซนนี่ก่อนนี่ล่ะ
มาโซนนี้
มาโซนนี่ก่อนนะคะ
เออ
ท้องฟ้าเป็นจังซี่หมู่เจ้า แต่ว่าคนเข้าหลายหลายเด้อ ของนี่ออกบ่ทันเลยแม่นบ่พี่ทิพย์
เฮ็ดบ่ทันค่ะ มันตัดบ่ทันพอดี คนงานก็หยุดงานไปนำ มันก็เลยบ่ทันกัน จ้ะ จริงๆแล้วมันมีคนผู้หนึ่งเพิ่นตัดเก่ง แต่ว่าเพิ่นแฮง มื้อนี้เพิ่นไปงานแต่ง
เห็นแต่ผู้ประจำการนี่คือผู้ขายนี่ก็คือแม่นพี่แววแม่นบ่
บ่ พี่แววหัวแต่ได้มาซอยเพราะว่ามาไอ้นี่
เอาติ
เสาร์อาทิตย์นี่ล่ะ อาทิตย์หน้าก็ได้มาซอยอยู่
คุยกันบ่แม่นฮู้จักกันมาก่อนเด้ <laughs> แต่ว่าบ่ฮู้จักกันกับร้านค้าเพิ่นนี่ล่ะ อันนี้ข้อยก็ได้คำแนะนำจากน้องเพิ่นมาว่า พี่มุ้ย พี่มุ้ย ลองไปหาพี่ทิพย์เบิ่งเด้อว่าซั่น สวนเพิ่นงามงามว่าซั่น
จ้า
ก็เห็นพี่อีก พี่ผู้หนึ่งเพิ่นมาเฮ็ดอยู่ เออ ใช่ใช่ เพิ่นมาแล้วเนาะ
จ้า
มุ้ยก็ยังบ่ทันได้เห็น เห็นแต่ของเพิ่นนั่นล่ะ มาฮอดป๊าด เพิ่นเข้าไป พาไปชมตั้งแต่คะน้ามันยังต้นน้อยอยู่ ช่วงหน้าหนาว
จ้า
ช่วงหน้าหนาวเพิ่นลงนั่น
จ้า
เพิ่นลงให้เบิ่ง
มันมีต้นคะน้ากำลังสิเริ่มอีกต้นใหญ่นี่ก็มีเนี่ยค่ะ บ่ทันได้เก็บ ไอ้อีกจัก 3-4 มื้อก็สิเก็บต่อจ้ะ ถ้าเก็บไปเรื่อย
บ่แม่นว่าของบ่มีเด้ ตัดบ่ทัน
ๆ ผักหลาย เจ้าเห็นบ่ได้ผักบุ้งอะเต็ม
แม่นแม่นแม่น เห็นแล้วก็ยังว่าโพดโพหมากแตงโมนะ
จ้า มันเฮ็ดบ่ทันค่ะ
ถึงเวลาเฮ็ดสวนจังซี่ คืออยากได้ลูกจักคนบ่พี่ บาดนี้
ลูกก็มีอยู่เด้ล่ะ
มุ้ยว่ามันบ่พอดอกคนสองคนนะคะ
สองสาว แต่ว่าเขาก็ยังมีคนยังเด็กมาซอย
เอา ลูกค้ามาแล้วนะทางพุ่น
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเฮาเบิ่งสาวสวยนำแน่พุ่นน่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ก็จะมีตลาดตั้งอยู่ตรงนู้นนะคะ
มีตลาดอีก
เอาแต่ของเขาน่ะล่ะ
ยังไงคะ พี่ตัดเองเหรอคะ
อะไรคะ
มา มา สาวสวยมาพังพี่บาดนี่ เข้ากล้องซะดีๆ อย่าไปยืนอยู่ไกล มันสิบ่เห็นหง
แม่นบ่
ต้องอยู่ใกล้ๆนะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาถุงมาใส่ผักค่ะ
มา มาพ้อกับมาพ้อสาวสวยพร้อมนะคะ
พี่ว่าไงนะคะ ไม่เข้าใจ จะเอาอะไรต้องไปเก็บเองหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะ เรามีอยู่ตั้งอยู่ข้างในค่ะ เรามีเสาร์อาทิตย์นี้เรา
สิมีซุ้มอยู่ข้างหน้าเพิ่นหมายถึง งามงาม เพราะมันเบิดแล้ววังกี้น่ะ เพิ่นต้องมาเก็บใหม่
จ้ะ
อยู่ข้างหน้านู่นเหรอ แต่ข้างหน้านี้ไม่มีนะ ข้างหน้าตรงที่
โอ้ย ต้องอยู่ข้างในนู่นนะคะ อยู่ใน
มีหมดทุกผักทุกชนิดเลยเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
มันก็ตอนนี้มาสายหน่อยนึงนะคะ
หมดแล้วเหรอ
ผักมันตัดไม่ทันค่ะ
ไม่อยากได้ไอ้อะไรนะ แมงลัก
อ๋อ มีค่ะ แมงลัก
มีตัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
จ้ะ
แมงลักนั่นหลายโพด แมงลักนั่นน่ะ
มีอะไรอีก มีถั่ว
ถั่วมี ถั่วมี กะเพราโหระพามีเบิด
ถั่วอะไร ผักบุ้งมีไหมคะ ผักบุ้งที่ตัดแล้ว
มีค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา
มีหลายอย่างค่ะ เข้าไปดู
แต่เราดูตรงนี้ก่อนได้ไหมนี่น่ะ
อ๋อ อยากจะไปเดินเลาะ
เดี๋ยวเดินเลาะ
ก่อนก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เบิ่งเอาโลด
แล้วนี่ต้นอะไร
ลูกค้ามาถามหาโดยเฉพาะ นี่ตะไคร้บ้านเฮาเด้อนี่พี่น้อง
เหยียบได้ไหม
จริงๆ ไม่ให้เหยียบค่ะ เพราะว่า
อ๋อ โทษ โทษ ไม่รู้ ไม่รู้ไงก็เลย
ดินเพิ่นห้ามอยู่เป็นเด็ดขาด ตอนนี้เพิ่นสามารถลงได้
ตะไคร้นี่
ตะไคร้ ตะไคร้
โอ้
ตะไคร้ไทยเฮา 100% นะคะเด้อ
เบิ่งผู้สาวตกใจตะไคร้หมู่เจ้า
มันสวยไง มันก็ต้องสวย
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ม่วนซื่นกับอังซี่ล่ะ
โอ้ นี่นะ
ทุกอย่างหรือเปล่า ตะไคร้
โลเท่าไหร่คะพี่
มีข้างในค่ะ
พี่ขอถามราคาหน่อย ขายโลเท่าไหร่คะทุกชนิดเลย
อะไรคะ
ทุกชนิด ทุกชนิด
อยู่ข้างในเรามีเขียนไว้ทุกอย่างเลยค่ะ
โอเคเนาะหมู่เจ้า เดี๋ยวให้เพิ่นต้อนรับลูกค้าพร้อมแล้วก็เฮาเบิ่งหมู่เจ้านี่ เมื่อกี้ได้คุยกันกับเพิ่นคักๆแล้วนะคะ มุ้ยก็สิพามาเบิ่ง
ราคาอะไรทุกอย่าง
งามหมู่เจ้า บ่แม่นว่าหน่อยๆเด้อนี่ เป็นคู่ยาวเลยนะคะ ยาว ยาวสุดพุ้นเลย ยาวสุดพุ้นอีหลี พุ้นน่ะ ไปข่อยก็ไปบ่ฮอดดอกหมู่เจ้าเอ้ย มันไกลแฮงโพด <laughs> ไกลแฮง คุณตาก็เฮ็ดมั่วๆมั่วๆอยู่ทางพุ้นนะคะ ผักเพิ่นบอกมีทุกชนิดนะคะ มีทั้งคะน้าดอกพร้อมนะคะ แล้วก็ทั้งอันบรอกโคลีเนาะ ปลูกเอง ปลูกเองกินเองด้วยนะคะ แต่เวลานอนหายากเหลือเกินนะคะ <laughs> โอเค ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พี่ทิพย์จ๋านะคะ
จ้า
อินฟอร์เมชันเนาะ
เดิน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 
เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งต่อละบาด เดี๋ยวข่อยสิมาเอาอันผักชีหอมนำเจ้านี่ล่ะ อย่าลืมกำไว้ให้น้องนำนี่เด้อจ้า โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้มุ้ยก็ขอจบเพียงแค่นี้ไว้ก่อนเนาะ ไว้พ้อกันคลิปถัดไป เฮาขอเข้าไปเบิ่งสวนข้างในเพิ่นต่อนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่มาติดตามรับชมกันเนาะค่ะ เดี๋ยวมุ้ยสิพาเข้าไปเบิ่งสวนใหญ่เพิ่นอีกรอบนึงนะคะ ว่าเป็นจังใด ตอนนี้มาเบิ่งข้างนอกเนาะค่ะ มาเบิ่งเจ้าของเพิ่นพามาลุยสวนโดยตรงเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไว้พ้อกันค่ะ สวัสดีค่ะ